สวัสดีครับทุกคนแวะมาหาจิ๋วหน่อยครับไม่ได้มาหาเขาหลายวัน สวัสดีครับเจ้าจิ๋ว
สวัสดีพี่เบียร์วันนี้เอาอะไรให้เรากินรสชาติแปลก
ก็หมูบดปลอดสารพิษเหมือนเดิมนั่นแหละครับพอดีกุ้งมันหมดตู้เย็นนะครับกินหมูไปก่อนนะครับวันนี้
ๆได้เลยพี่เบียร์อะไรเราก็กินทั้งนั้นแหละถ้าพี่เบียร์เอามาให้อ่ะ
น่ารักจังเลยนะครับอยู่ง่ายกินง่ายด้วยนะเนี่ย
ธรรมดาเราอยู่เป็นพี่เบียร์
ใครแอบอยู่ตรงนั้นนะครับฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีพี่เบียร์เห็นเราด้วยเหรอเราอุตส่าห์แอบดูนะ
ไม่ต้องแอบหรอกครับมากินหมูกับจิ๋วนี่มาจิ๋วไม่ชวนเพื่อนมากินด้วยล่ะครับ
กินคนเดียวดีกว่าพี่เบียร์ไม่มีใครแย่งอร่อยกว่าเยอะเลย
จะกินได้สักเท่าไหร่เชียวเอาเนี่ยเอาชิ้นใหญ่ๆนี่เลยอ่ะจะได้อิ่มไวๆ
โอ้โหชิ้นใหญ่มากขอแบบนี้อีกสักชิ้นนะพี่เบียร์รับรองเราอิ่มเลย
จริงเหรอครับงั้นเอาไปเลยอ่ะจะได้อิ่มไวๆแล้วก็ฝากเฝ้าสวนให้ด้วยนะครับวันนี้
ได้เลยพี่เบียร์อย่าลืมไปซื้อกุ้งมาให้เราด้วยนะ
ได้เลยครับดูแลตัวเองดีๆด้วยนะระวังงูด้วยล่ะ